สวัสดีนะครับ สวัสดี ทุกๆคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ มีเรื่องที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เป็นเรื่องที่เกิดจากประสบการณ์การวิ่งในสถานที่ต่างๆของผม นะครับ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเนี่ย ชอบไปวิ่ง ในเส้นทางเส้นทางหนึ่งที่เป็นเส้นทางในหุบเขา นะครับ เวลาที่ไปวิ่งเนี่ยก็ชอบที่จะไปวิ่งในตอนเช้ามืด แล้วก็ ตอนหัวค่ำนะครับ แล้วเนี่ยมีอยู่วันหนึ่ง ผมไปวิ่งในช่วงหัวค่ำวิ่งกลับไปกลับมาจนมันพบค่ำพอวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย ก็เกิดรู้สึกว่า หิวน้ำ ในถนนเส้นนั้นก็จะมีร้านขายของชำผมก็วิ่งต่อไปที่ร้านขายของชำ เพื่อที่จะไปซื้อน้ำมาดื่ม ไปซื้อน้ำ ก็ยืนคุยกับเจ้าของร้าน ซึ่งแกเป็นยายเนาะ ยืนคุยกับแก สักพักหนึ่ง ไม่รู้ว่ายายแกคิดยังไงนะ แกพูดให้ฟังว่า แต่ก่อนยายเนี่ยก็ชอบเดินออกกำลังกายเหมือนกันนะ ยายจะชอบออกมาเดินตอน ประมาณ 5:30 ยายเดิน ผ่าน ป่ายางที่เราเนี่ยวิ่งผ่านมานั่นแหละ ป่ายางตรงนั้นน่ะ ยายเดินไป แล้วยายเดินไปเจอ แสงแสงหนึ่งประมาณเท่ากำปั้นนี่แหละ มันลอย อยู่บริเวณริมถนนเลียบถนนริมถนนไปลอยเข้าไปในป่ายาง แล้วก็หายไป ไอเราในใจ แล้วยายจะมาพูดทำไมตอนนี้เนี่ย มันค่ำมืดแล้วผมจะวิ่งกลับไปตรงนั้นด้วย ซึ่งผมต้องไปเอารถมันมีเส้นทางเดียวในใจเราก็คิด กระสือหรือเปล่า โอ้ทีนี้เกิดความกลัวแล้วทีนี้ แต่มันเป็นไฟบังคับไงเราต้องวิ่งกลับไปเอารถเพื่อที่จะกลับบ้าน ยายพูดเสร็จยายก็ เข้าไปในบ้านไอเราเนี่ยเหลือเราเนี่ย ที่จะต้องวิ่งกลับ ผมก็ ไม่มีทางเลือกแล้วก็ค่อยๆวิ่งวิ่งเหยาะๆสักพักหนึ่งก็ไปถึงป่ายางพารา ที่ยายเนี่ยเล่าให้ฟัง ว่ามันยายไปเจออะไรใช่ไหม พอวิ่งไปถึงเนี่ย สิ่งที่ทำให้ผมเนี่ย ตกใจ ยืนค้าง คือผมเห็นเหมือนที่ยายว่าเลย คือผมเห็นแสงแสงหนึ่ง มันลอยออกจากป่ายางพารา มันลอยมาถึงบริเวณถนนแล้ว มันก็ลอยพุ่งตรงตรงตรงเข้ามาหาผม ผมนี่คือตอนนั้นขาแข็งจะวิ่งหนีก็วิ่งไม่ออก จะวิ่งจะตัดสินใจอะไรไม่ได้ คือได้แต่ยืนค้างอ่ะ ในใจเราคิดว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นกระสือนะ ระยะห่างจากเราเนี่ย ไม่ถึง10 เมตรเลยอ่ะ เราจะวิ่งหนียังไงอ่ะ ก็หนีไม่พ้น เราต้องตายแน่ๆเราคิด แสงนั้นมันใกล้ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ในขณะที่เรายังยืนค้างอยู่ ใกล้เข้ามา ทีนี้ชัดเลย คนน่ะถือมือถือเปิดแฟลชโทรศัพท์ ส่องทางมาเพื่อที่จะไปซื้อของร้านยายคนนั้นน่ะทำไมผมรู้ว่าเขาจะไปซื้อของก็เพราะว่าวันก่อนผมก็มาวิ่งอย่างนี้แหละ แต่ผมมาวิ่งตอนที่มันยังไม่มืดขนาดนี้ แล้วอ่ะผมเห็นพี่คนเนี้ยตัวเตี้ยๆล่ำๆคนเนี้ยเขาเป็นคนงานก่อสร้าง เขามีแคมป์อยู่ข้างๆป่ายางพารา เขาจะเดินออกมาซื้อพวกปลากระป๋องมาม่าพวกเหล้าขาวหลังจากเขาเลิกงานไอเราก็นึกได้เลยโอ้โหเราโล่งอกไปเลย แต่วันนี้นี่แกมาค่ำมืดขนาดนี้ แกคงไม่รู้ว่าแกทำให้ผมอะตกใจแบบแทบจะช็อกอะแล้วแกก็ถือมือถือส่องแฟลชเดินผ่านผมไปเฉยเราก็พูดกันไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาเองเขาก็เป็นแบบแรงงานประเทศเพื่อนบ้านแกก็เดินผ่านไปของแกไอเราก็โอ้โล่งอกไปทีแล้วผมก็ค่อยๆวิ่งเหยาะเหยาะผ่านป่าผ่านบ้านคนแถวนั้นจนไปถึงรถผมก็ขับรถกลับเลยสำหรับเรื่องที่นำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ